ในหุบเขาเล็กๆ ท่ามกลางดอยสูงสลับซับซ้อนในอำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ชีวิตของผู้คนที่นี่ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายเหมือนเช่นทุกวัน แต่วันนี้ของเล่าซาแตกต่างจากวันอื่นนิดหน่อย เพราะเขาต้องเข้าไปตัดหวายในป่าข้างบ้านก่อน หวายต้นที่จะนำลำมาใช้ประโยชน์ได้ต้องมีอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปี ต้นนี้น่าจะใช้ได้ หวายต้นนี้เล่าซากับเพื่อนบ้านร่วมกันปลูกเมื่อราวสิบปีก่อน และช่วยกันปลูกใหม่ทุกปีในป่าแถวนี้ หวายลำนี้เขาจะเอาไปใช้ทำงานศิลปาชีพ งานศิลปาชีพนั้นก็คืองานจักสาน เล่าซาและเพื่อนบ้านเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา อพยพย้ายถิ่นมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้านของพวกเขามีชื่อว่าบ้านเล็กในป่าใหญ่ บ้านห้วยย่าไซ หมู่บ้านที่ตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มุ่งเน้นให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน
เพราะบางคนไม่มีที่ทำกิน แล้วท่านก็เลยเห็นว่าคนที่มันทุกข์ลำบากยากจนที่ไม่มีที่ทำกิน ก็เลยมาเปิดโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ แล้วก็จัดให้พวกผมขอเข้ามาอยู่ในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ท่านก็บอกว่าอ่าให้พวกเรามาอยู่ที่นี้ แล้วก็ดูแลป่ารักษาป่าอ่าช่วยกันดู พอหลังจากเข้ามาอยู่ที่นี้ ท่านเปิ่นก็จัดพื้นที่แปลงนาให้ชาวบ้านมีที่ทำกินปลูกข้าวทุกคนจนพอกินครับ ว่างงานก็มาปลูกไอ้ทำปักฝ้ามั่ง ผู้ชายก็สานจักสานมั่งครับ
ไม่รู้มาช่วยนี่ระยะ ทานนาก็ พอกีพอใจจะใช้ ระยะ ถวายไม่หลวง ระยะ มันเร็วนี่ เอ ช่วยไม่หลวงนี่ดีแล้ว
งานจักสานที่เล่าซาพูดถึงไม่ใช่สิ่งไกลตัวที่ต้องมาเรียนรู้ใหม่แต่อย่างใด เช่นเดียวกับงานปักผ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงอาข่าคุ้นเคยมาตั้งแต่เกิด เมื่อวันหนึ่งเครื่องจักสานที่พวกเขาทำเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันกลายเป็นงานศิลปหัตถกรรมชนเผ่าที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ ผ้าปักที่ใช้ตกแต่งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายประจำเผ่าได้รับคำชื่นชมว่าสวยงามมีเอกลักษณ์ ยิ่งไปกว่านั้นยังขายได้และกลายเป็นรายได้เสริมที่ไม่เคยมีใครคาดคิด
อ๋อไม่รู้ก็ ทำตัวเองก็อยาก ทำอยู่
สองมือของเล่าซาและเพื่อนบ้านไม่เพียงพิทักษ์ฟื้นฟูดูแลผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับแม่หลวง แต่สองมือนี้ยังอนุรักษ์และสร้างสรรค์งานศิลปหัตถกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าไว้ไม่ให้เลือนหายตามที่แม่หลวงเคยบอกพวกเขาไว้